น้ำพริกแม่ละมุลนะครับ น้ำพริกตัวกากหมูแซ่บนะครับ เราจะเลือกวัตถุดิบตั้งแต่ หมู ที่เราเลี้ยงด้วยระบบธรรมชาติครับ โดยการให้ปล่อยในระบบเปิด เราให้ทานสมุนไพรที่จะช่วยบำรุงเนื้อให้มีรสชาติดีนะครับ แล้วก็จะเป็นหมูสาวที่ยังไม่ได้ผ่านการผสมพันธุ์นะครับ ส่วนหมูสาวเนี่ย เนื้อเขาจะมีรสชาติที่นุ่มกว่าแล้วก็จะอร่อยกว่าครับ วัตถุดิบที่ เรานำมาปรุงนะครับ ก็จะมีพริกหอมกระเทียม เราจะปลูกด้วยปลอดสารเคมีนะครับ แล้วก็มาปรุงด้วยกรรมวิธีที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยทันสมัยครับ จึงได้มาเป็นน้ำพริกกากหมูแซ่บ หวานน้อยที่มีรสชาติติดปากแล้วก็ถูกใจครับพบปัญหาคือว่าเมื่อหลังจากผ่านประมาณ 1 เดือนไปแล้วเนี่ย มันจะมีกลิ่นหืนแล้วก็ความกรอบ เราต้องการที่จะยืดอายุของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ความช่วยเหลือจากอุทยานวิทยาศาสตร์มหาลัยมหาสารคาม ได้มาช่วยทำการวิจัยแล้วก็ช่วยยืดอายุในการเก็บรักษา สามารถเก็บได้ถึง 6 เดือนครับ เมื่อเราได้ทำการ ยืดอายุได้แล้ว แล้วก็สามารถส่งออก ขายทั้งในและต่างประเทศได้แล้ว เราก็จะพัฒนาโรงเรือนที่เป็น ระบบ GMP ที่สามารถรองรับการผลิต แล้วก็ส่งออกได้มากยิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมสารคามครับ ที่ได้ทำการวิจัยช่วยเหลือในการยืดอายุของผลิตภัณฑ์น้ำพริกกากหมูแซ่บ ให้สามารถส่งออก ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับ ขอบพระคุณมากครับ